โอเคนะเพื่อนๆนะมากินข้าวกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผัดเห็ดเนาะนี่ผัดเห็ด นี่ผัดเห็ด เห็ดหูหนูขาวผัดเอาไว้ นี่ผัด อร่อยมาก ใครอยากดูวิธีผัดเห็ดหูหนูขาวนะก็เข้าไปที่ คลิปในช่องกินไงได้นะใน YouTube นะเพื่อนๆนะเนี่ยอร่อยจริงหอม ผัดปาก อันนี้ก็ อีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นเมนู ไก่ผัดน้ำพริกเผานะฮะใส่เห็ดหูหนูเหมือนกันนะแต่เป็นหูหนูอีกชนิดหนึ่งหูหนูดำหรืออะไรนี่แหละเรียกไม่ถูกกันนะ ก็เป็นไก่นะและนี่ก็เมนูนี้สูตรนี้ก็อยู่ในช่อง YouTube ช่องกินไงนะครับไปดูได้ฮะ ได้แต่มาไอติมอีกแล้วอ่ะ
บอเบลลี่
ป๊อปเปอรี่
น่ากินเนอะ
จ้ะ ป๊อปเปอรี่ป๊อป
พ่อ ไม่ต้องใส่แก้วนะ
เอาเหรอ
ต้องแต่งกาไหมกินไหม
ต้องใส่ดิ เฮ้ยเธอมันหักอะเอาใส่ตู้เย็นนะมันต่อกันมันหัก เอาลูกอ่ะ ข้าวปลาไม่กินกินแต่ไอติมฮะ
มาหาไหม มันเปรี้ยวๆนะ
เนี่ยครับเพื่อนๆครับ อันนี้อร่อยจริงอ้วนอยากให้เธอมากินเร็วๆจังเลย ผัดเห็ดหูหนูอ่ะเนี่ยอร่อยจริงนะเพื่อนๆไม่ได้โกหก ต้องเหลือไว้ยายด้วย ยายชอบรสชาติเนี่ย แต่ยายติดหวานนะ แล้วก็นี่นะครับเพื่อนๆยำไข่ดาว วันนี้ไขมันล้วนๆ
อยากกินยำไข่ดาว
<laughs> นะ
อยากกินยำไข่ดาว
อยากกินยำไข่ดาวนี่นะครับเพื่อนเพื่อนเพี้ยนเพี้ยน เมนูยำไข่ดาวโอ้ยร้อนจังเลย
นี่ค่ะไอศครีมค่ะ
อ๋อ <laughs> รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวชิมยำไข่ดาวก่อน
อร่อยพ่อมันเปรี้ยวๆเลยอ่ะ
แล้วเปรี้ยวๆเลยเหรอนี่นะครับ
ใช่ อร่อย
เมนูยำไข่ดาวนะ
นี่ค่ะ
มีแก้วไหมพ่อ
ไม่มี แก้วมาด้วย
อ้าวล้างกระติกหรือยัง
ล้างแล้ว
นี่ทำกินใช่ปะ
อร่อย อร่อยมากเลยต้องรีบนะ
อยากกินยำไข่ดาว
หอมมากเลยวะ
เนี่ย ขอสักวัน อดใจไม่ได้แล้ว อร่อยมากเนี่ย ถูกใจเธอ
เปรี้ยวๆเลยพ่ออีกแล้วอ่ะเปรี้ยวๆอีกแล้วพ่อ
อร่อย เอาข้าวอีกหน่อยดีกว่า
ทำไมใส่หอมน้อยจัง
ฮะ
หอม
อ๋อใส่หอมน้อยเหรอ ขี้เกียจใส่เยอะไง นี่อยากให้ชิมอันนี้ก่อนชิมอันนี้ก่อน ชิมดูแล้วจะติดใจเนี่ยกินกับหอม เอากินก่อนอ่ะชิมดู เฮ้ยกินกับหอมพูดผิดกินได้เลยเห็ดอร่อยมากอร่อยที่ตัวเห็ดเห็ดกินเข้าเครื่องหมดเลย โอ้ยเห็ดแพงเลยนะเห็ดหอมมันอ่ะ นี่ฮะ สุดสุด จานที่สอง
เอา น่าชม เออ
น่าสบอ่ะ
อืม
อร่อยนะ
มันก็ <coughs> ได้คำเล็ก กินได้คำเล็ก
ดัดฟัน
อืม
กินสตอดัดฟันดูดิ <laughs> กินสตอขวา เอาอีกคำ
พอแล้ว
เดี๋ยวนะ <laughs>
เออ
ข้างหลังก็ยอมซื้อที่ไหนอะ <laughs> เขากินข้าวไอติมไอติม
นะจุดนี้ไอติมต้องเข้าสปอนเซอร์แล้วล่ะ
นี่โดยไม่อยากตักให้ติดมัน เอาติดไก่ละสตอนี่แก่แล้ว ขอน้ำ น้ำไม่แซ่บเลย ตักอีก
โอ้ยไส้ทะลัก
ดูไส้ทะลักเลย
ไม่เห็น
เยี่ยม
ไส้ทะลัก ยำไส้ทะลัก
พ่อเอาขาดู เยี่ยม
เนี่ย
อร่อย อร่อย
อร่อยเหรอ ไม่ยอมเอาให้เขาอยากเข้าด้วย เหงื่อแตกเต็มแล้วตอนนี้ เรานึกว่าสตออ่อนไม่ใช่นะนี่
กินจัง
<laughs> นำเสนอจริงๆ
น่ารักพ่อ โอ้ยเจ็บขา พ่อ
ตอนแรกคิดว่าสตออ่อนมันไม่อ่อนนะมันแก่แล้ว เม็ดแข็งโป๊กเลยแต่ว่าฝักมันหนาเฉยๆเนี่ยเปลือกมันจะสุกแล้วเนี่ย กินกับผักอร่อยมาก ทางนั้นกำลังอร่อย ชุกี้
อร่อย
ฮะ
อร่อย
สุดอะ
จริง
มันกลมกล่อมมากนะมันพอดีเลยนะไอตัวผัดทั้งหมดเลยอะ แต่ผัดเห็ดอะเธอไม่กินฉันก็เลยไม่นำเสนอ
อืม
ฉันกินคนเดียว เห็ดหูหนูขาว
มันเค็มๆใช่ไหมเหมือนคราวนั้นอ่ะ
ใช่
ไม่เอา
เค็มอ่อนๆเค็มๆมันๆ
ค่ะ โอ้ยเป็นลมน่ากินจัง
นี่คือของโปรด ยำไข่ดาว
เป็นลมน่าอร่อยจังอ่ะ
โอ้ ฟองที่สองแล้ว
โดนหลอกขาย
ทำไมอ่ะ
เราไปซื้อที่เราต้มไปเมื่อวานอ่ะที่มันเอาไว้ข้างบนอ่ะ
เบอร์ใหญ่
ปูพรมอ่ะเบอร์ใหญ่
ข้างล่างเบอร์เล็ก
นอกนั้นนะโอ้โห อยากกระโดดถีบพ่อค้าเลย
จริงเหรอ
เบอร์เล็กปิ้วเลย
อืม
ก็บอกได้ว่าขายไข่เล็กไม่ได้ขายไข่ใหญ่มึงก็บอกมาสิว่าไข่มึงเล็ก ไม่ต้องปิดบังก็ได้
ถ้าบอกใครจะซื้อตั้ง90
มาทางนี้มั่งนี่สตอข้าวสวยร้อนๆผัด อร่อยนะ
อร่อยมาก
สองฟองแล้วเหรอ
กำลังจะอิ่มแล้ว
น่ากินข้าว2 วัน ผัดเห็ดหูหนูขาว อร่อย มันหอมเลยอยากให้ชิม หอมอร่อย
ทำไมไม่เอาใส่ยำ
ใส่ เดี๋ยวแย่งซีนไข่ดาวหมด
หมดแล้วไอติมหมดแล้ว พ่อ
จ้าลูก
ไอติมหนูอยู่ไหน
ในตู้
อ๋อยายด้วยอยากกินอีกด้วยพ่อ
ก็ไปหยิบเอา ระวังหกด้วยนะ
พ่อ
ระวังหกด้วยนะลูก
จ้า น่ากินจังเนี่ย ไอติมเปรี้ยวเลยเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวยังไงไม่รู้
เปรี้ยวไงไม่รู้
เอาแก้วก็ใส่เลยค่ะ
จริงๆอยากกินเยอะๆเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากแย่งของที่มีน้อย
โอ้ยมันไม่ต้องอิ่มแล้ว
เนี่ยมันนูนหมดเลยอ่ะ
เหรอ ใส่แก้วดีๆแล้วขยะทิ้งเลยลูก
ไม่ปิดตู้เย็น
น้ำพอดีแล้วปิดตู้เย็นด้วยค่ะ ลูก
เรียรังดีหน่อย
ตื่นดึกดี ไอ้ยา
ลูกกังฟู ลูกกังฟู
ไอ้จะเป็นลูกกระปูอ่ะ
ไอยาด้วยนะ เป็นตุ๊กกาฟู
อยากนั่งตรงนี้จัง
ไอ้ผักเนี่ยที่เราปลูกเองมันหอมมันหอมแบบมันหอมแน่นนะมันไม่หอมแบบหลวมๆที่เราซื้อในตลาดนะ
มันยังไงหอมรวมๆก็หอมแน่
บอกไม่ถูกอะ หอมแน่นคือมันหอมลึกอะ
มันคือผักอะไร หืม
มันรักอะ
จะใส่ไปด้วยอะ
อืม หอมอะ
มันโตทันแล้วเหรอ
อืมโอ้ยออกดอกแล้วเนี่ยดอกเป็นช่อ ช่อใหญ่อะ วันนี้กูกินไขมัน
ไข่มันยังน้อยก็เบียร์
อืม อาศัยตอด
น้ำยำเก็บไว้ได้
อืมซดไปหมดเลยอย่าไปเก็บเลย ทำใหม่ก็ได้
ทอดไข่เพิ่ม
ทำใหม่ก็ได้ น้ำยำเนี่ยมันไม่เสียรสชาติตรงไหนแบบถ้าทำกับไข่อะ
รถต้องเป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่าไข่มันไม่มีน้ำไง
ไข่มันไม่ดูด
อืมมันไม่ดูดน้ำมาเจือ น้ำยำยังไงก็จะอยู่กันเนี่ย
รสชาติดาวพ่อ
อะไรนะลูก
เห็นเรารสชาติจัง
เหรอ
รสชาติ
รสชาติเหรอคะ
ขนมสนุกเจ้าแล้ว
อืม
แล้วก็
อิ่ม อิ่มของจริง
ผ่า
ทำไมซักไวจัง
สตอน้องเสก อืม
หมดเลยว่ะ
คือจริงๆอยากจะใช้ช้อนตักอะแต่ว่ากลัวติดมันเยอะ <laughs> เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนี่ อร่อยจริง
อ๋อกระแทกฟันเหรอ
มันไม่ปากกว้างอ่ะอยากให้กว้างๆอ่ะ
ใช่ไหมพ่อ
หืม
มาไหม
อืม
อร่อยเป็นเปรี้ยวๆเลยอ่ะ
อืม อร่อยเป็นเปรี้ยวๆเหรอ
พ่อ
หืม
ไม่ฝนอิ่ม
เหรอ แม่ฝนมันเล็มเข้าไปในนั้นอีกครึ่งลูก
แม่ผมอิ่มเข้าแล้วพ่อ
เหรออืม
เยี่ยมบอก
อืม
เยี่ยมจะอร่อย
อืม
เยี่ยม
อืม
แม่จะไปไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
แม่แม่แม่ จะไปไหนฮะ ไม่รู้หนูไม่ตามนะ
โอ้ยอิ่ม สองชามใหญ่ๆ อิ่มดีเลยอ่ะ อิ่มสุด โอเค ไปก่อนเพื่อน
ไปของเพื่อน
ๆขอให้อร่อยกับมื้อนี้ครับ
ขออร่อยมากๆเลยค่ะ